สวัสดีครับท่านผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่รายการขายตรงตรงประเด็นกับผมกายผลินครับ วันนี้ห้ามพลาดครับ โดยเฉพาะคนที่ทำอาชีพเครือข่ายหรือขายตรงครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกแบบทะลุทะลวง เกี่ยวกับเรื่องหลุมพราง หรือกับดักของคนทำอาชีพเครือข่ายขายตรง รวมถึงผู้ประกอบการด้วย ทุกคำถามมีคำตอบแน่นอนครับ ขณะนี้ผมนั่งอยู่กับอาจารย์ดลทรัพย์ปรีชาสวรรค์นะครับ ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญในวงการเครือข่ายขายตรงไทย มาดูว่ากับดักหรือหลุมพราง ของคนทำอาชีพเครือข่ายขายตรงเป็นอย่างไร ไปค้นหาคำตอบเลยครับ สวัสดีครับคุณดลทรัพย์ครับ
สวัสดีครับ
ครับ ช่วงนี้ต้องยอมรับว่ากระแสของการทำอาชีพเครือข่ายขายตรงนี่แรงมาก
แรงครับ
ถือว่าเป็นเทรนด์ใหม่นะ
เทรนด์ใหม่นะ
ผู้คนหลั่งไหลโอ้เข้ามาสู่ระบบนี้เต็มไปหมดเลย
เพราะว่ามันทำง่ายขึ้น
ทำไมมันดีขนาดนั้นเลยเหรอ ง่ายขึ้นเหรอ
มันทำง่ายขึ้นมาได้ตังค์เยอะขึ้น
อืม ครับ
แล้วก็ระบบช่วยเยอะขึ้น
เออ
อย่างสมัยก่อนเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยเราจะไปอ้างอิงของระบบต่างประเทศเอานะต่างประเทศ
ครับ เออ
แม้กระทั่งแผนไทย
เออ
สมัยก่อนก็เขียนตามต่างประเทศทั้งหมดโดยที่ไม่ได้เอามาเหมือนกับ ให้มันเข้ากับคนไทย
ครับ ไม่ได้ประยุกต์
ไม่ได้ประยุกต์ไม่ได้เข้ากับความเป็นอยู่ของคนไทยรายได้เป็นยังไงเนี่ย
อ่า ครับ อ่า
แต่ละบริษัทที่ทำออกมาก็หนึ่งการรักษายอดกลุ่มก็จะมหาศาลมากยอดส่วนตัวก็จะมหาศาลมากและจะกำหนดระยะเวลาแทบทุกบริษัทเราเอาตามเขาหมดเลย
อืม ครับ อืมก๊อปปี้ไปเลย
ก็ไปมาเลยแต่พอทำจริงๆปุ๊บเนี่ยมีมันจะได้เฉพาะปีแรก2ปีแรกหลังจากนั้นก็ค่อยหายลงหายลงแต่
ครับ อืม อืม อ้าวทำไมอ่ะได้เฉพาะปีสองปี
ก็ ส่วนใหญ่บริษัทเวลาเปิดมาใหม่ใช่ไหม
เออ
เขาจะเอาคนเข้ามาเนี่ยเต็มไปหมดเลย
สร้างกระแส
สร้างกระแสก่อนแล้วก็ ร้อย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 ไว้พอเปิดปุ๊บมันก็เห็นเงินเลยไง
คล้ายๆว่าสร้างภาพลวงตา
ลวงตายไปก่อน
ก็คือกลุ่มพวกผู้นำหรือแม่ทีม
ใช่ ใช่
จัดฉาก
จากชายไปก่อน
รวมคนมา400-500 คนเพื่อแสดงเห็นว่าเอ้ยบริษัทนี้ดัง
ใช่ บทนี้ดังยิ่งใหญ่พอทำไปสักพักหนึ่งนะไอ้คน ลาดย่าน่ะที่เข้ามาแล้วสมัครจริงๆไอ้พวกเนี้ยเอาละสินี่ครับ
อืม ครับ เพราะมาทีละคนสองคน
มาทีละคนสองคนชวนคนยังไม่ทานได้เลยต้องรักษายอดแล้ว
ครับ
กว่าจะขึ้นตำแหน่งได้แต่ละที่เอาขึ้นเสร็จปุ๊บเอาต้องมียอดกลุ่มเท่านี้ยอดเท่านี้เห็นไหมครับ
เออ ครับ
ไปไปมามาก็โดยปริยายแต่มายุคนี้นะคุณไก
ก็ ครับ
มันมีหนึ่งแผนการตลาดเนี่ยมันจะเข้าคนไทยมาก
อืม ครับ
แล้วก็มันจะมีสื่อช่วยมีอะไรช่วยสมัยก่อนเนี่ยหนังสือพิมพ์ขายตรงก็ไม่มี
เออ ครับ
อะไรก็ไม่มีสักอย่างนะครับต่างคนต่างบอกเล่าจากปากต่อปากแค่นั้นเอง
เออ เชื่อจากปาก
จากปาก
ข้อมูลก็ไม่มีไม่มากอืม
ข้อมูลเราก็รู้อยู่ว่าแม่ทีบางคนพูดบางทีต้องเอาประชากรอินเดียหารอีกทีหนึ่งนะ
เป็นพันเลยนะ
เอาจริงๆจริงๆบางคนอย่างนั้นจริงๆเลยนะ
ครับ
แล้วแม่ทีมที่ ทีมงานที่ไม่รู้อิโนอิโนก็จะหลงเชื่อทันทีเลยไง
ครับ
ครับ
ก็คือสรุปแล้วคือมันมีอยู่ยุคหนึ่งสมัยหนึ่งเนี่ยก็คือกลุ่มผู้นำเนี่ยเป็นการจัดฉาก
ใช่ ใช่
สร้างกับดัก
สร้างกับดัก
กลลวง
ของลวง
ให้คนที่ไม่รู้เรื่องเครือข่ายขายตรงเนี่ยเข้ามาเป็นเหยื่อหรือไง
มันไม่ใช่เข้ามาเป็นเหยื่อหรอกครับเขาอยากได้
เป็นอะไร อืม
หมายถึงว่าเขาอยากจะได้องค์กรแบบนี้แบบก็เลยต้องสร้างภาพอย่างนั้น
เออ ครับ
ฉะนั้นในเมื่อมันไม่เป็นความจริงอ่ะมันก็ได้เฉพาะแป๊บเดียว
อืม อ๋อคือปีสองปีอย่างที่ว่า
ปีสองปีมันก็ไปละไปละไปละ
ในที่สุดเมื่อของจริงปรากฏ
เขาจึงปรากฏว่ามันทำไม่ได้จริงๆ
ทำไม่ได้คนก็ไป
คนก็ไป
กับดักแบบนี้ยังมีอยู่ไหมตอนนี้
กับดักแบบนี้แทบจะไม่มีแล้วนะ
เริ่ม
มีน้อยมาก
เริ่มคลี่คลาย
คลี่คลายมากแล้วเพราะว่าปัจจุบันนี้
จางไปแล้วเหรอ ทำไม
เครือข่ายนะมันเข้าไปทุกรูขุมขน
เออ
ของประเทศไทยแล้ว
ครับ
เดี๋ยวนี้แค่เราอ้าปากไม่เห็นลิ้นไก่หมดแล้ว
เออ
เพราะมันผิดหวังมาจนเคยชินแล้ว
ไอ้แบบนี้เขาเรียกว่ากับดักไหมสมัยก่อนที่ผมเคยเปิดนะเมื่อ2-3 ปีที่ผ่านมาดูในอินเทอร์เน็ตนะ
ครับ
ทำ3 เดือนมีรายได้300,000 500,000เต็มไปหมดเลยอย่างเงี้ยอันนี้เขาเรียกว่ากับดักไหม
จริงๆแล้ว
อืม
ต้องหารครึ่งอีกทีหนึ่ง
ก็คือได้ไม่ถึงอยู่แล้ว
ไม่ถึงอยู่หรอกสาม
เออ
ไม่ถึงอ่ะ
ครับ
ถ้า3 เดือน300,000 500,000ก็มันจะเป็นแบบอย่างที่ทำนองที่ผมบอกนะบริษัทยังไม่ทันเปิดกำลังจะเปิดอีก
แล้วระดมพลมาก่อน
แล้วก็ระดมพลห้อยห้อยห้อยเป็นชนิดที่ว่าแบบยาวเหยียดเลยนะ
อืม ครับ
พอบริษัทเปิดปุ๊บข้างบนก็เงินโชว์เลย
เออ
ลักษณะอย่างนี้
นั่นคือเขาเตรียมคนมาพร้อมแต่เข้ามาใหม่ๆไม่มีสิทธิ์เป็นแบบนั้นได้เลย
ใช่เตรียมมาพร้อม ไม่มีสิทธิ์เป็นเลย
เออ
แล้วเราสังเกตเห็นได้ว่าผู้นำใหญ่ๆเนี่ยไปที่ไหนก็
ครับ
จะสำเร็จตลอดจะไม่สำเร็จได้ไงคุณไปไหนคุณก็ห้อยคุณก็อยู่บนตลอดอะ
อืม ระดมคนมาเออ
ใช่ ระดมพลมาตลอด
ครับ
นะ
แต่วิธีการแบบนี้ก็เริ่มคนไม่เชื่อถืออีกแล้ว
คนไม่เชื่อถือ
แล้วนี่พัฒนาการขายตรงเป็นยังไงตอนนี้
ชนเนี่ย ก็พัฒนาการขายตรงกันรู้สึกว่าจะไปยังความเป็นจริงมากขึ้น
อืม ครับ
คือ มันไม่ได้ปิดหูปิดตาเหมือนสมัยก่อนน่ะ
เออ
อย่างทีวีน่ะอ้าว
ครับ
อย่างช่อง IN น่ะ
อ่า
มันก็ไปทุกรูขุมขนน่ะคนไหนก็ดูเห็น
คนดูทุกวันน่ะ
ความ ดูทุกวันน่ะความจริงเห็นทุกวันน่ะ
เออ เริ่มมีข้อมูลหลากหลายมากขึ้นมากขึ้น
ใช่แล้วมีข้อมูลหลากหลาย
เออ
แล้วไอ้คนที่เคยผิดหวังมากมากมากเนี่ยนะ
ครับ
มันก็รู้หมดแล้วเอ้ยบริษัทนี้เป็นแบบนี้เอ้ยถ้ามาทำนองนี้เอาละ
เออ เออเออ
จะเข้าอีหลอบเดิมแล้ว
ครับเขาก็เลยไม่ไปร่วม
ไม่ไปร่วม
อืม
แล้วไปปุ๊บเนี่ยแป๊บเดียวน่ะเดี๋ยวนี้ความรู้สึกคนมันไวไง
ครับ
มาปุ๊บอ๋อดูเฮ้ยอันนี้
อืม
มันไม่ใช่ละเขาก็จะถอนตัวละ
เออ ครับ
โดยอัตโนมัติ
เออ ครับในที่สุดนะผู้นำนะถ้าเกิดใช้แบบเดิมๆไม่ได้มันต้องเปลี่ยนรูปแบบไหนมาใช้ถึงจะสำเร็จ
เปลี่ยน หลุมพรางของผู้นำเนี่ย
ครับ
หนึ่ง มีหลายวิธีมาก
เออ
ที่ทำให้เขาล้มเหลวนะครับหนึ่งหลงตัวเอง
ครับ อืม
หลงตัวเองเนี่ยผู้นำส่วนใหญ่จะหลงตัวเองเยอะมากนะครับมีรายได้ไม่ได้ผู้นำเป็นยังไงไม่รู้นะมีรายได้นิดๆหน่อยๆปุ๊บจะหลงตัวเองละ
ครับ คิดว่าตัวเองเก่ง
ตัวเองเก่งละ
เออ
แล้วก็พอหลงว่าตัวเองเก่งแล้วน่ะ สิ่งต่อมาก็คือจะไม่ยอมเข้าห้องประชุม
ครับ
ถ้าคุณไม่เข้าห้องประชุมคุณจะจบการศึกษาหมายถึงว่าการพัฒนาคุณก็หยุดทันทีเหมือนกัน
อืม อืม
พอไม่เข้าประชุมเสร็จปุ๊บไม่เรียนรู้ใช่ไหม
ครับ
พอไม่ได้เรียนรู้เสร็จปุ๊บไม่ลงไปทำข้าง
อืม
เขาเรียกว่าไปทำกับทีมงานข้างล่าง
ทีมงาน
ไม่ลงไปทำงานสายสัมพันธ์ก็ห่างกันไปเนี่ย
สายสัมพันธ์ก็ห่างกันไป ครับอืม
ตัวเองก็จะหลงอยู่คนเดียว
อืม
พอหลงตัวเองเสร็จปุ๊บอันนี้เป็นหลุมพรางข้อที่หนึ่งหลุมพรางข้อที่สองพอหลงตัวเองเสร็จแล้วก็จะเริ่มซื้อเฟอร์นิเจอร์ที่มันไม่จำเป็น
เออ
รายได้ยังไม่ทันเท่าไหร่
ก็ยังไม่นิ่งพูดง่ายๆนะ
คุณไก่ลองเห็นคนขายตรงนะพอมีรายได้แค่เดือนละแสน
แสนสองแสนอ่ะ
ห้าแสนสองแสนเนี่ยจะพูดถึงแต่เบนซ์เบนซ์เบนซ์จะเอาเบนซ์เบนซ์จริงๆแล้วมันไม่จำเป็นเพราะคุณไม่มีกำลังพอที่คุณจะส่ง
เออ เออ ครับ อืม
เสร็จแล้วนะจะซื้อบ้านหลังใหญ่ๆเพื่อเอาไป motivate เพื่อเอาไปโชว์ว่าเนี่ยเราได้จริงเธอจะต้องมาทำกับฉัน
ครับ
แล้วในที่สุดทรัพย์สินที่ได้มาแม้จะเป็นรถเบนซ์บ้านเนี่ยผมเห็นมันเยอะ
โดนยึด
มาทางไหนเชิญไปทางนั้นเลย
<laughs>
จะไม่มีเหลือเลยเห็นไหมครับ
ก็คือไม่ต้องรีบร้อนซื้อหรอก
ใช่
สร้างทีมงานให้มันแข็งแกร่งก่อนใช่ไหม
ให้มันแข็งแกร่งก่อน
เออ
นี่คือหลุมพรางข้อต่อไป
ครับ
อีกข้อหนึ่งก็คือว่าเรื่องการเงิน
เป็นไง
เรื่องการเงินอย่าไปเชื่อทีมงานที่เข้ามาแล้วต่อรองเงินต่อรอง
อืม
เฮ้ยท่านให้ผมเท่านี้นะ300,000 400,000นะผมทีมงานทั่วประเทศมาถึงปุ๊บมันก็เอาองค์กรเก่าๆนั่นแหละมาเห็นมันนะผมมีทีมงานนะเดี๋ยวตามมา
ครับ เออ
แต่ถ้าเป็นผู้ประกอบการแบบไม่ช่ำชองนะโอ้โห
เออ เคิมตามเหรอ
เราให้เป็นล้านหนึ่งนะ
เออ
ทีเนี้ยนะทีมงานมาโตขนาดเนี้ยเราได้กลับมาไป10 ล้านเลย
เออ
ให้ไปปุ๊บหายทั้งเงินทั้งแม่ทีมหมดเลย
ครับสรุปแล้ววิธีการแบบนี้ไม่ได้ผลเหรอ
ไม่ได้ผล
อ้าวเขาบอกมีทีมสายงานเยอะนะเดี๋ยวตามมา
มันไม่ตามนะสิ
มีแต่ตัวเลขหรือไง
มันมีตัวเลข
แต่คนไม่มี
คนไม่มี
เออ
ถ้ามาตามก็ดีเลยแต่ส่วนใหญ่แล้วมันจะไม่ตาม
ครับ
นะครับ
เพราะคนเขารู้
คุณก็รู้
ว่าตามมาก็คือเป็นเครื่องมือใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
เออ
และอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องเงินเรื่องทองเนี่ยนะ
ครับ
upline downline ไม่จำเป็นจะไปยืมเงินกันแบบโอเคแบบไม่ ขัดสนได้แต่อย่าไปยืมกันเยอะๆส่วนใหญ่แล้วพอยืมกันปุ๊บเนี่ยนะ
เอา เออ
ที่ downline จะหายหายเสร็จปุ๊บก็จะไม่มองหน้ากันอีกตลอดไป
ไม่ยอมจ่ายตังค์คืน
ไม่ยอมจ่ายตังค์คืนนะไปไหนก็จะ
ไม่ผมถามคำเดียวเลยนะในฐานะอาจารย์โดนทราบอยู่ในวงการนี้มานานนะไอ้พวกผู้นำบอกว่าเอ้ยมีรายได้300,000
ครับ
500,000แต่ทำไมไปกินข้าวแล้วขี้เหนียวมากๆเลยมันได้จริงหรือเปล่า
ก็อย่างที่ผมบอกเนี่ยไม่ได้จริงอ่ะ
ฮะ เอาจริงนะคุย
บางคนไม่ได้จริง
แต่บางคนใจกว้างมากเลยบางคนโหขนาดกินข้าวร่วมกันเนี่ยถ้าผมเป็นแม่ทีม300,000 500,000นะลูกทีมไปกินข้าวแล้วผมเลี้ยงหมดอะเอาจริง
คือแบบนี้
อืม
บางบริษัทเนี่ยนะแต่ส่วนใหญ่จะเป็นบริษัทต่างชาติเขาจะเป็นวัฒนธรรมองค์กร
ครับ เออ ทำไม
แบบอเมริกาแชร์
เออ
คือคุณจะมีรายได้ขนาดไหนก็ตามไปถึงแล้วเนี่ยกินข้าวจะต้องแชร์กัน
ครับ เออ
เพื่อสร้างวัฒนธรรมขึ้นมาโอเค
ครับ อืม
แต่ บางคนเนี่ยก็คืออยากจะเลี้ยงทีมงานนะครับ
ครับ
อย่างแต่ที่พูดมันเวอร์เกินไปแล้วไม่มีใจก็มี
เออโอ้หน้าใหญ่แต่ไปกินแล้วไม่มีจ่าย
ก็มี หน้าใหญ่ ไม่ใจก็มี
คือรักษาฟอร์มไว้
ใช่
แบบนี้ดีหรือไม่ดีอ่ะเอามันต้องฟอร์มไว้ก่อนเลย
มัน ก็ ความหนึ่งมันไม่ดี
ครับ
หนึ่งไม่ดีไงสักวันเขารู้
เออ
ปุ๊บความเชื่อถือแล้วก็ไม่มี
ครับ
สองเขาไม่รู้หรอกว่าเรามีจริงหรือไม่จริงเขาก็นึกว่าเราได้จริงแต่อันนี้มันขี้เหนียวจังเลยเว้ย
ครับ เออ แต่ปัญหาอีกปัญหาหนึ่งของคนเป็นผู้นำนะผมได้ยินมาบ่อยมากเกี่ยวเรื่องการเอาเงินลูกทีมเหรอเขาฝากเงินมาซื้อมาลงรหัส
เห็นไหมครับ ครับ ครับ ใช่ นี่แหละ
แต่ไปลงจุดอื่นอ่ะ
ไปลงจุดอื่น
แล้วเขาไม่เคยได้ผลตอบแทนเลยนี่เป็นไง
ใช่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 
อธิบายดิ
อันนี้ก็คือคนแบบนี้เขาเรียกว่าไม่มีคุณธรรมจริงๆเลย ก็คือทำไงได้ให้ตัวเองได้อย่างเดียวคนอื่นจะเป็นอะไรช่างมัน
เออ ไม่สนใจ
คือคนแบบนี้นะอยากจะฝากว่าเวลาทำงานเนี่ยเราทำกับเขาเพียงครั้งเดียวพอ
ครับ
ในเมื่อเขาทำกับเราครั้งเดียวนะครับบางคนนะชอบไปตามอยู่นั่นน่ะ
เออ เอาเขาพูดเพราะนี่เขาพูดดีนี่
ใช่ตามเขาอยู่นั่นน่ะแล้วก็ตัวก็เจ็บตลอด
เออ
เจ็บตลอดฉะนั้นคนที่ทำกับเราแบบเนี้ยนะต่อไปมันก็จะไปทำกับคนอื่นเรื่อยๆแล้วทีมงานมันก็จะทำด้วย
อืม
หลุมอีกหลุมหนึ่งนะ
หลุมอะไร
หลุมของการเจ้าชู้กันในองค์กร
อ๋อ
อันตรายมาก
รักกันชอบกันเอง
ถ้าชอบกันจริงๆไม่เป็นไร
ต่างคนก็ต่างโสดไม่เป็นไร
ถ้าต่างคนต่างโสดต่างคนต่างชอบกันแล้วไปแต่งงานกันไม่เป็นไรเนี่ยแต่ส่วนใหญ่แล้วเห็นดาวไลสวยแล้วจะไปล้วงลูก
เออ อ่า ชอบ ชอบลุงลูก
ไปล้วงลูกดาวไลสวยแล้วไป
อ้าวมันทนไม่ได้มันสวยอ่ะทำไมอ่ะ
องค์กรแตกทุกราย
พังใช่ไหมอย่างงี้
พังทุกรายเลยนะครับ
ก็แสดงว่าอาชีพเครือข่ายขายตรงนี่มันเหมาะสำหรับการสร้างครอบครัวให้อบอุ่น
การสร้างครอบครัวการมีคุณธรรม
อืม ครับ
มีคุณธรรมมีครอบครัวโดยเฉพาะคุณธรรมเนี่ยอันดับหนึ่งเลย
ประเภทผุดเขาเรียกว่าผิดลูกเมียเขานี่ไม่สมควรเลย
ไม่สมควรด้วย
ข้อห้ามเลยนะ
ใช่
อืม
บางทีมันไม่ผิดลูกผิดเมียผิดเมียเราตัวเองก็มีเมียอยู่แล้วแต่ว่าเห็นดาวไลตัวเองสวยหน้าตาดีแบบเนี้ย
เอากันนั่นไง เอาบรรยากาศเป็นใจทำไง
บรรยากาศเป็นใจก็ไปหลอกเขาอ่ะ
เออ
เนี่ยพี่จะซื้ออันนี้ให้ซื้ออันนู้นให้ไปไปมามาไม่ให้สักอย่างดาวไลก็หนีออกอีกไปหมดเนี่ย
ขัดแย้งกันเลิกกันไป
ขาดแย่งกันเลิกกันไปเงี้ย
นี่คือปัญหาใหญ่ของ
ปัญหาใหญ่
คนที่เป็นผู้นำ
ใช่ครับ
เดี๋ยวช่วงหน้าท่านผู้ชมครับเราจะมาดูกับดักหรือปัญหาของผู้ประกอบการบ้างครับช่วงนี้เดี๋ยวพักครู่เดียวครับ
ปูแดงไคโตซานใช้ได้กับสัตว์น้ำและสัตว์บกทุกชนิด ช่วยสัตว์แข็งแรงโตไว มีภูมิต้านทานโรค มีขนาดสม่ำเสมอ ขนสวย เนื้อแน่น น้ำหนักดี เป็นที่ต้องการของตลาด ลดต้นทุน เพิ่มผลกำไร เห็นได้ชัด เกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์ เรียกหาแต่ปูแดงไคโตซาน
ผมใช้ปูแดงไคโตซานใช้แล้วชมพู่ผลใหญ่น้ำหนักดี สีสวยขายได้ราคาครับ
ปูแดงไคโตซานโพลิเมอร์ชีวภาพที่สกัดจากธรรมชาติ ช่วยให้พืชกินแร่ธาตุได้ดี เร่งการเจริญเติบโต พืชแข็งแรง มีภูมิต้านทานโรค และแมลงศัตรูพืชได้ดี เพิ่มผลผลิตมากขึ้น เป็นที่ต้องการของตลาด ราคาดี ลดสารพิษ เพิ่มผลผลิต ปูแดงไคโตซาน
ข่าวดีของพี่น้องไทย จะอยู่ภาคไหนก็สุขใจทุกที ผลิตภัณฑ์ปูแดงนั้นดี สารปรับปรุงดินปูแดงเขาดี มาช่วยปลดหนี้เกษตรกรชาวไทย
ผมใช้ปูแดงไคโตซานใช้แล้วชมพู่ผลใหญ่น้ำหนักดี สีสวยขายได้ราคาครับ
ปูแดงไคโตซานโพลิเมอร์ชีวภาพที่สกัดจากธรรมชาติ ช่วยให้พืชกินแร่ธาตุได้ดี เร่งการเจริญเติบโต พืชแข็งแรง มีภูมิต้านทานโรค และแมลงศัตรูพืชได้ดี เพิ่มผลผลิตมากขึ้น เป็นที่ต้องการของตลาด ราคาดี ลดสารพิษ เพิ่มผลผลิต ปูแดงไคโตซาน
ปูแดงไคโตซานใช้ได้กับสัตว์น้ำและสัตว์บกทุกชนิด ช่วยสัตว์แข็งแรงโตไว มีภูมิต้านทานโรค มีขนาดสม่ำเสมอ ขนสวย เนื้อแน่น น้ำหนักดี เป็นที่ต้องการของตลาด ลดต้นทุน เพิ่มผลกำไร เห็นได้ชัด เกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์ เรียกหาแต่ปูแดงไคโตซาน
ผมใช้ปูแดงไคโตซานใช้แล้วชมพู่ผลใหญ่น้ำหนักดี สีสวยขายได้ราคาครับ
ปูแดงไคโตซานโพลิเมอร์ชีวภาพที่สกัดจากธรรมชาติ ช่วยให้พืชกินแร่ธาตุได้ดี เร่งการเจริญเติบโต พืชแข็งแรง มีภูมิต้านทานโรค และแมลงศัตรูพืชได้ดี เพิ่มผลผลิตมากขึ้น เป็นที่ต้องการของตลาด ราคาดี ลดสารพิษ เพิ่มผลผลิต ปูแดงไคโตซาน
กลับเข้าสู่รายการขายตรงตรงประเด็นกับผมกายไพลินอีกครั้งครับ ในช่วงนี้มาดูว่ากับดักหรือหลุมพรางของผู้ประกอบการ ประกอบไปด้วยอะไร และจะสร้างความล้มเหลวหรือสำเร็จอย่างไร ไปค้นหาคำตอบเลยครับ เอางี้เดี๋ยวเมื่อสักครู่เราค้างไว้นิดหนึ่งนะสำหรับผู้ประกอบการเนี่ยมันยังมีกับดักอีกเหรอ
ครับ มีครับ
มันเป็นยังไงอธิบายให้ฟังหน่อยนะ
ผู้ประกอบการอันดับแรกเนี่ยนะครับกับดักอันดับแรกก็คือว่าหนึ่งไม่รู้จริง
ครับ เออ ครับ
พอไม่รู้จริงเสร็จปุ๊บเนี่ยไปหลงดักของแม่ทีม
อืมอืมครับ
แม่ ทีมที่ต่อรองนั่นแหละ
ครับ
ไปเสนอแผนการตลาดไปเสนอแบบนี้นะแผนคุณต้องได้แบบนี้คุณลงแบบนี้คุณเอาเงินมาลงแบบนี้แบบนี้
ครับ เขาเรียกพูดเก่งเป็นต่อยหอยมองเห็นภาพเลยเออ
พูดเก่งไปต่อยหอย แต่ในเมื่อผู้ประกอบการเนี่ยไม่เคยที่ว่าจะมาศึกษาจริงๆจังๆเลยนะ
ครับ
ศึกษาแต่ทฤษฎี
อืม
ทฤษฎีว่าขายตรงทฤษฎีเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้
อืม
พอรู้สึกพองโตเลย
ครับ
แล้วเวลาคนมาพูดเนี่ยเขาจะเปรียบเทียบกับบริษัทนู้นบริษัทนี้บริษัทนี้
เออ
เขาเคยเป็นแม่ทีมบริษัทนี้ใหญ่ขนาดนี้ใหญ่แม้กระทั่งเขาเคยไปนั่งเป็นผู้บริหารบ้างเขาก็บอกว่าเขาเป็นคนทำยอดให้กับบริษัทนู้นบริษัทนี้เป็นร้อยละพันละแต่จริงๆแล้วไม่ใช่ตัวเองเป็นคนทำ
อืม อืม เออผมได้ยินบ่อยนะอย่างนี้นะ แต่ตัวเองมีโอกาสได้เข้าไปอยู่ตรงนั้น
ตัวเองมีโอกาสอยู่ตรงนั้นก็เลยหลงว่าตัวเองเป็นคนทำ
เออเออ ครับ
หลังจากนั้นก็ผู้ประกอบการก็เอาถ้าแบบนี้รวยแน่ละ
ชักเคิมตาม
ลงทุนละ10 ล้าน
เออ
20 ล้าน
ครับ
พอลงทุนมาบริหารไม่เป็นอีก พอเลยไม่เป็นหวาน
หมายถึงเจ้าของนี่บริหารไม่เป็นไม่ค่อยเข้าใจ
เจ้าของไม่เป็น ใช่หวานแม่ทีมละทีนี้แหละพอแม่ทีมก็บริหารนะครับ
เออ อืม
เป็นกรรมการผู้จัดการอะไรแบบนี้นะ
ครับ ครับ
ส่วนเจ้าของก็เป็นประธานไป
เออ
แต่ทำงานไม่เป็นประชุมที่ไหนอะไรที่ไหนนะหมูโอ้เงินจะรั่วไหลเยอะมากอย่างเช่นการจัด
อืม รั่วยังไงรั่วยังไงลองอธิบายหน่อยดิ
อย่างเช่นการประชุมแต่ละรอบนะ
ครับ
หนึ่งบอกว่าค่าใช้จ่ายเท่านี้เท่านี้เท่านี้
เออเออ
เวลาไปไหนก็จะกินดีๆแบบมีแต่ใส่เงินทั้งนั้นอ่ะ
กินดีนอนห้องหรู
กินดีอยู่ดีนอนห้องหรูกินมือละ
เออ
3,000 4,000 นะ
สมมติว่าให้จ่ายให้แม่ทีมอ่ะ2,000บอกว่า4,000ใครเอารถ
ใช่
ตู้มาใช่ไหม
ใช่ ใช่
ค่าน้ำมันเท่านี้นะบอกว่าเท่านี้
เท่านี้นะ ใช่
นี่คือแม่ทีมใช่ไหม
แม่ทีม
เขาเรียกว่าขุดหลุมพรางให้ผู้ประกอบการเดิน
ผู้ประกอบการเดินก็คือความคิดของแม่ทีมบางคนนะทำยังก็ได้เอาเงินไว้ก่อน
อืมอืม ครับ เออ
รู้แล้วว่าผู้ประกอบการคนเนี้ยไม่มีเกิน
ครับ
เอาไว้ก่อนนะ
เดือนสองเดือนก็ยังดี
เดือน2 เดือนก็ยังดี3 เดือน4 เดือนก็ยังดี
เออ
คือแม่ทีมประเภทนี้ก็เยอะมาก
แล้วผู้ประกอบการจะทำไง
นะครับ ก็ทำไง
จะปรับตัวยังไงอย่างนี้
ปรับตัวไงล่ะไปมาก็ต้องปิด
เออ เออ
เห็นไหมล่ะในที่นี่ก็เหมือนกันในอิมพีเรียลเนี่ยเยอะแยะมากเห็นไหมเปิด 2 เดือนปิด3
เออ ใช่
เดือนปิดเนี่ย
เพราะอะไร
แล้วผู้ประกอบการก็มาโวยวายหมด
อืม
ก็เสร็จปุ๊บก็แม่ทีมบางคนเปิดเสร็จปุ๊บเอาเงินไปล้าน2 ล้านหายไปละ
เออ
ถ้าจะทำให้หายได้ไง
ครับ
ไม่จ่ายค่าคอมมิชชั่น
อืม
พอไม่จ่ายค่าคอมมิชชั่นปุ๊บเป็นไง
ครับ
คนก็ไม่เข้ามาไม่เข้ามามันก็อ้างว่ามันไม่โตก็กลับละเนี่ย
ครับ
มันมีเทคนิคมากมายที่ว่า
อืม
ตัวเองจะเอาตัวรอด
ครับ
เห็นไหมครับอันนี้เป็นหลุมพรางว่าผู้ประกอบการต่อไปเนี่ยคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่ถ้าคุณมาเล่นด้วยตัวคุณเองจะดีที่สุดให้คุ้มด้วยตัวคุณเองให้คุณศึกษาให้แน่ชัดและก่อนที่คุณจะมาเปิดธุรกิจ
อืม ครับ อ่า
อย่าไปไว้ใจคนอื่น
ก็คือก่อนที่จะมาเป็นผู้ประกอบการเนี่ยเสียเวลาหน่อยสักปีสองปีเข้าไปศึกษาแบบลึกซึ้งเลย
เสียเวลาสักปีสองปี ใช่ลึกซึ้งจริงๆ
ต้องศึกษาเรื่องอะไรมั่งไหนยกตัวอย่างสักสามสี่อย่างนี้
อันดับแรก
อันดับแรกเลย
แต่ว่าโอเคสินค้าไม่เป็นห่วงเพราะสินค้าเนี่ยมันเอามาดีๆอยู่แล้ว
ครับ
แผนการตลาดเนี่ยคุณจะต้องดูว่าแผนเข้าบริษัทเท่าไหร่แม่ทีมเท่าไหร่
เออ ครับ
นะครับเหลือเท่าไหร่
อืม
ใช้เท่าไหร่คุณต้องจ่ายด้วยบางที่โอ้โหมันจ่ายแม่ทีมจนหมดอ่ะ
ครับ
ผู้ประกอบการก็
ไม่รู้ใช่ไหม
ไม่รู้
ครับ
ใช่
การตั้ง PV ต้องเป็นมวยด้วย
ต้องเป็นมวย
ถือว่าสินค้าเท่านี้ควรที่จะตั้ง PV เท่าไหร่เนี่ยต้องรู้
ใช่ ต้องรู้
เพราะว่าถ้าเกิดให้แม่ทีมตั้งเนี่ยเข้าทางมวยใช่ไหมอย่างนี้
เข้าทางมวยหมดเลย
เออ
เนี่ยพอไอศึกษาเกี่ยวกับเรื่องแผนเรื่องอะไรละเอียดแล้ว
ครับ
ต่อไปคุณจะต้องมาศึกษาเรื่องวัฒนธรรม
ของสมาชิก
ของสมาชิกปัจจุบันเป็นยังไงบ้าง
เออ
คุณจะได้ไม่ต้องไปหลงเชื่อเขา
คล้ายๆว่าเปรียบเทียบคนที่เป็นสมาชิกขายตรงกับพนักงานประจำนี่มันต่างกัน
จะ มันต่างกันลิบลับคุณต้องเข้ามาศึกษาว่า
เออ
วัฒนธรรมปัจจุบันเป็นยังไงแม่ทีมบางคนเป็นยังไงเพราะในขณะที่คุณเปิดบริษัทปุ๊บเนี่ยหนึ่งห้องคุณเนี่ยนะ
อืม ครับ เออ
หัวบันไดเลี่ยมเลย
คนเดินเข้าเดินออกทั้งวัน
เอาเดินเข้าเดินออกสวัสดีครับท่าน
บอสบอสอย่างนั้นบอสอย่างนี้
บอ สเป็นยังไงครับเนี่ยผมมีสมาชิกเท่านั้นเท่านี้นะครับเนี่ยผมจะย้ายออกจากบริษัทนี่นะ
เออ ครับ
แล้วมันบอกว่าเนี่ยสาเหตุที่ผมย้ายมาเพราะเขาไม่ผิดสัญญากับผมอย่างเงี้ย
เออ
เนี่ยถ้าคนที่พูดแบบนี้นะให้ตั้งข้อสังเกตได้เลยว่าอีกสักพักหนึ่ง
ครับ เออ
เขาก็ไปบริษัทอื่นเขาก็จะว่าเราอย่างงี้
ก็จะพูดแบบดี ก็จะอ้างว่าเอ้ยเจ้าของบริษัทโกงอย่างนู้นอย่างนี้
เจ้าของบริษัทโกงไม่จ่ายอย่างนี้ไม่จ่ายคอมมิชชั่น
ก็คือทำให้บริษัทเคลิ้มตามบริษัทใหม่เคลิ้มตาม
ใช่เคลิ้มตามบริษัทใหม่เคลิ้มตาม
เออจะใช้แบบนี้อยู่ประจำ
เนี่ย ใช่ใช่ใช่
น่าห่วงนะแบบนี้นะ
ใช่
เออ
นี่คือจะต้องศึกษาให้แน่ชัดให้ดีแล้วว่าวัฒนธรรมเป็นแบบในองค์กรเดียวเนี่ยนะ
ครับ อืม
สองก็คือหนึ่งเรื่องของระบบการฝึกอบรม
ครับ
ว่าแต่ละยุคแต่ละสมัยมันฝึกอบรมยังไง
อ่า
ทำไมบางบริษัทเนี่ยมันฝึกอบรมแบบรายได้ไม่ค่อยมีนะแต่คนมันอยู่จน
ครับ
แบบไม่อยากจะไปไหนเป็นเพราะอะไร
เออ
แต่บางบริษัททำไมยอด มีคอร์สเยอะอบรมเยอะแต่ทำไมไม่เกิด
อืม
เนี่ยยุคนี้สมัยนี้เขา
เพราะอะไรอ่ะ
อะไรฮะมา
เพราะอะไรอบฝึกอบรมก็เยอะอะไรต่างๆก็เยอะแต่ไม่เกิดเพราะอะไร
คือมันมีหลายปัจจัย
หลายปัจจัย
และปัจจัยแต่ว่าหนึ่งอันดับแรกเกี่ยวกับคอร์ส
อืม
ส่วนใหญ่มนุษย์เนี่ยคิดว่าคนมีความรู้จะประสบความสำเร็จแต่จริงๆแล้วไม่ใช่
ครับ อืม
ถ้ามีความรู้แต่ใจไม่สู้ก็มีค่าเท่ากับศูนย์
อื
มีความแม่ทีมใหญ่ๆเนี่ยมีความรู้เยอะมาก
ครับ
แต่ไม่ทำงานเห็นไหม
ขี้เกียจอ่ะ
ไอ้คนเข้ามาใหม่ๆเนี่ยมันไม่รู้อะไรเลยแต่มาทำงานแหลกลานเลยเห็นไหมครับแต่ถ้ามีความรู้ด้วยทำงานด้วยโอเค
เออ
นะ
อืม
ฉะนั้นเวลารูปแบบการอบรมรูปแบบการสอนเนี่ยหนึ่งความรู้ต้องมีไหมต้องมี
ครับ
แต่มันก็จะต้องมีระบบของการละลายพฤติกรรมการอยู่ร่วมกันการสร้างจิตสามัญสำนึกร่วมกันการเป็นพี่เป็นน้องร่วมกันจะต้องมีด้วยตรงนี้ส่วนใหญ่คนจะไม่สอนตรงนี้ไง
อืม ครับ
สอนแต่รวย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 อย่างเดียว
เออ
ถ้ายิ่งรวยอย่างเดียวก็คือมันจะทำให้เกิดคนเห็นแก่ตัวเยอะที่สุดเลย
อืม เราไปโฟกัสมากเกินไปไม่ได้
นะ มากเกินไป
เออ
เรื่องของรายได้มากเกินไป
การอบรมหรือสัมมนาผู้นำเนี่ยมันสำคัญแค่ไหนกับบริษัทนั้น
โอ้โหสำคัญมาก ก็คือถ้ามันไม่มีการอบรมมันก็ต่างคนต่างเดินต่างคนต่างไปต่างคน
ๆเออ
มือใครยาวสาวได้สาวเอามันจะเป็นก๊กเป็นเหล่าละทีเนี้ยต่าง
ความสามัคคีไม่เกิด
จะไม่เกิดเลย
อืม
อีกหลุมหนึ่งของผู้ประกอบการก็คือหลงตัวเอง
ครับ
คิดว่าตัวเองนั้นเก่งนะ
เออ
คิดว่าตัวเองนั้นเก่งมาถึงขนาดนี้
ครับ
เสร็จแล้วพอมาถึงขนาดนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยจะลืมเพื่อนๆเก่าๆ
อืมอืม
เพื่อนโทรหาก็โหไม่ว่างสักทีเหมือนว่าเป็นนักธุรกิจใหญ่ติดหมดนะ
เอารวยแล้วเด็กกลัวโทรมายืมเงินน่ะใช่ไหม
ก็นั่นแหละ
เออผมกลัวโทรมายืมเงินน่ะทำไมอ่ะ
ก็พอแบบนี้
เออ
แบบนี้มากเข้ามาเข้าเพื่อนโทรไปต่อไปก็ไม่มันก็พูดต่อๆกันไง
ครับ
พูดต่อๆว่าเฮ้ยคนนี้มันรวยแล้วยิงเว้ยคนนี้รวยแล้วยิงคนนี้รวยยิง
แต่ถ้าเกิดรวยต่อเนื่องไปก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าตกต่ำลงมาเมื่อไหร่เพื่อนไม่คบอย่างนี้ใช่ไหม
ไม่เป็นไร เพื่อนไม่คบ
ก็สรุปแล้วมันเอ้ยรวยรวยหรือจนต้องคบเพื่อนไว้บ้าง
เนี่ยครับ ต้องคบเพื่อนไว้บ้าง
อืม
แบบอย่าไปหลงตัวเองว่าตัวเองเนี่ยเก่งความเก่งเดี๋ยวนี้นะ
ครับ เออ
ความเก่งเดี๋ยวนี้มันก็มันไล่กันทันเนี่ยเข้าใจไหมมันไล่กันทันมันขึ้นอยู่กับโอกาสและจังหวะด้วย
ครับ อ่า ครับใช่
ใช่ไหม ตัวเองมีโอกาสนั่งตรงนี้ใช่ไหมตัวเองอาจจะรวยแต่อีกสักวันหนึ่งเพื่อนมีโอกาสเพื่อนก็จะรวยได้เหมือนกัน
อ่า เพื่อนอาจจะมีโอกาสได้ส่งเสริมแต่ทางที่ดีไหนๆก็ต้องพูดถึงเรื่องเพื่อนเนี่ยนะ
ใช่ อืม
เวลาโทรไปหาอย่าไปเน้นเรื่องการยืมเงินอย่างเดียว
ใช่
ถ้าไปของานทำนั่นน่ะเอาโทรไปใช่ไหม
อืม อ่าฮะอ่า
คือทำงานแลกกับเงินน่ะนะ
ใช่มีงานอะไรให้ผมทำบ้าง
เขาต้อนรับถ้าแบบนั้นไม่ใช่โทรไปคุยแต่เรื่องยืมเงินเนี่ยเขาก็ไม่อยากรับสายใช่ไหมไอ้ตรงนี้ต้องเข้าใจสักนิดหนึ่งนะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ ใช่อืม อาจจะเข้าใจแต่ว่า
ครับแล้วอืม
มีผู้ประกอบการบางคนเนี่ยไม่ใช่ตรงนี้แค่เพื่อนจะเป็นจะโทรคุยด้วยก็ไม่คุยด้วยแล้ว
ครับ เออ เออ
นะเหมือนว่ายุ่งอยู่ตลอดเวลาเลยแบบเนี้ย
ครับ ครับอืมจริงๆเขาไม่อยากจะคิดเรื่องเงินทองหรอก
ใช่ไม่คิดเรื่องเงินทองอยากจะทักทายบ้างอยากจะแสดงความยินดีบ้าง
อยากจะทักทาย ครับ เออเออเออ
นะ คือผมก็เจอผู้ประกอบการแบบนี้มาเยอะ
ครับ
มาหลายคนเหมือนกัน
อืมอืมบางทีต้อง มิตรภาพเนี่ยมันต้องสำคัญคงไว้
ใช่ ก็คือว่าหลุมอันเนี้ยหลุมหลงตัวเขาเรียกว่าหลุมเนี่ยคือหลุมใหญ่หลุมที่หลงตัวเองเนี่ยหลุมใหญ่
อืม หลงตัวเอง ครับ
ใหญ่มาก
ครับ อย่างการแข่งขันปัจจุบันนี่มันการใช้สื่อเนี่ยเยอะแข่งขันกันเยอะไอ้ผู้ประกอบการเนี่ยมันต้องปรับตัวเองยังไง
ต้องปรับตัว
อืม
เพราะว่าสื่อเดี๋ยวนี้นะ
ครับ
เราจะไปพูดทีละคนทีละคนไม่ทันกินแล้วอ่ะมันไม่ทันกินแล้วสื่อเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากลองดูนะครับสื่อเนี่ยเวลาเรายิงออกไปเนี่ยนะครับ
อืม ครับ เออ
เราสามารถใช้สินค้าอะไรออกไปเนี่ย คนมันไม่ได้มากก็ได้น้อยอ่ะแต่ว่าส่วนใหญ่ก็คือไม่มีคำว่าขาดทุนอ่ะ
ครับ เออ
มันได้ตลอดเลย
ครับ
เพราะว่าสื่อน่ะไม่ว่าวิทยุทีวีหนังสือพิมพ์น่ะ
เออ
คือหนึ่งเขาจะดูความเคลื่อนไหวของแต่ละบริษัทว่าเอ้ยมันมั่นคงหรือเปล่า
เออ
มันยิ่งมันมั่นคงหรือเปล่าเปิดมากี่ปีแล้ว
ครับ เออ
มีคนอยู่ไหม
ครับ
แล้วการเจริญเติบโตเป็นแบบไหนสื่อมันจะสื่อให้เห็นตลอดเวลา
เออ
พอคนมันก็ตัดสินใจง่ายขึ้นว่าถ้าอยู่กับบริษัทเนี่ยโอเค
ครับ
เขา ใช้ได้เลยสินค้าเขาดีแผนดี
ครับ อ่าครับอย่างอาจารย์เดอซับเนี่ยฝึกอบรมให้กับบริษัทปูแดงเนี่ย
ครับ
ถามจริงไอ้สมาชิกที่มาอบรมเนี่ย เขามีพลังทำงานหรือสร้างกลไกในการขับเคลื่อนร่วมกันเนี่ยมากน้อยแค่ไหน
ก็ผมคิดว่าก็น่าจะได้พอสมควรอยู่นะ
เท่าที่เสียงสะท้อนกลับมาเป็นไง
เสียงสะท้อนกลับมาก็
เออ
90% น่ะ
ครับ
ก็ 90% ก็
เขาเรียกว่าคล้ายๆว่าดึงใจให้คนมาร่วมกัน
ใช่ก็พูดก็คือว่าหนึ่งผมจะเน้นในเรื่องการเป็นครอบครัว
อืม ครับ
ก็เพราะหนึ่งก็คือเข้าไปปุ๊บทุกคนต้องเป็นพี่เป็นน้องกัน
อืม
จะต้องไม่แย่งสายงานกันจะต้องไม่พูดลบกันนะครับ
ครับ
ฉะนั้นการทำงานเราชี้ต้องชี้ให้เห็นเขาว่าที่เราไม่สำเร็จที่ผ่านมาเนี่ย
เออ
มันไม่ใช่ว่าเราทำไม่ได้นะ
ครับ
เพราะเราไม่ได้ทำ
อืมอืม
เราไม่ได้ทำเพราะอะไรแล้วก็1 2 3 4แล้วก็ชี้ให้เขาเห็นเป็นช่องช่องช่องเนี่ย
ครับ
พอเราชี้แต่ชีวิตเขาชีวิตเขาเนี่ยมันเหลือน้อยแล้ว
เออ
เขาเกิดมาเนี่ยเขาสามารถทำอะไรได้ทุกอย่างเลย
ครับ
แต่เขาทิ้งชีวิตไปเปล่าๆมันกี่สิบปีมาแล้วเงี้
อืมต้องเปลี่ยนวิธีทำนะ
ย เปลี่ยนวิธีทำเปลี่ยนวิธีคิดคนเราเนี่ยพอคิดได้แล้วเขาจะทำ
ครับ อืม
ให้ความรู้ปุ๊บมันคิดไม่ได้มันไม่ทำหรอก
อืม
เปลืองสมองเปล่าๆแสงสว่าง
มันต้องเห็นแสงสว่าง ปิ๊งไอเดียปุ๊บเออมันต้องทำอย่างนี้ใช่ไหมเออ
ใช่ ใช่ เรียนรู้เสร็จแล้วเนี่ยคือจะต้องมีความหวังมีช่องทาง
ครับ ครับ เออ
ความรู้นั้นถึงจะมีประโยชน์แต่ถ้าสอนอย่างเดียวสอนความรู้อย่างเดียวเนี่ยนะ ใจก็ไม่เปลี่ยน
อืม
ความคิดก็ไม่เปลี่ยนจิตมันสำนึกก็ไม่มีทาง
ครับ
ถ้าความรู้จะกลายเป็น
อืม
เปล่าๆเฉยๆเลย
ไม่มีประโยชน์เลยเลย
ไม่มีประโยชน์อะไรเลยครับ
ครับครับครับ นี่แหละครับท่านผู้ชมครับการที่จะทำอาชีพเครือข่ายหรือขายตรงยุคใหม่นะครับการฝึกอบรมสัมมนาการสร้างความเป็นหนึ่งเดียวระหว่างผู้นำกับผู้ประกอบการถือว่าเป็นหัวใจสำคัญที่สุดที่จะขับเคลื่อนองค์กรให้ก้าวไปสู่ความสำเร็จร่วมกันครับช่วงนี้ต้องขอขอบคุณนะครับแขกรับเชิญนะครับที่มาให้เกียรติร่วมรายการครับขอบคุณครับ
ครับ
ติดตามชมรายการขายตรงตรงประเด็นได้ใหม่นะครับวันและเวลานี้แหละครับสำหรับวันนี้เราสองคนขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ